วันนี้นะครับ ตอนเนี้ย ตัวเนี้ยมันคือเครื่องยนต์ดีเซล สิบหก แรงม้านะครับ ซึ่งมันเป็นเครื่องยนต์ที่ใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็หน้าตัดกว้างเนี่ย แปดสิบเซนนะครับ หน้าตัดกว้างโคตรๆเลยนะครับ ตัดหนึ่งครั้งเนี่ยโคตรกว้างนะครับทำงานได้เร็วนะครับ แถมเครื่องยนต์ใหญ่ๆ วันนี้ผมจะมาตัดนี่เลย ต้นกระถินใช่ไหมอ่าทั่วไปเรียกต้นกระถินลำต้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนไม้เลยมันจะใหญ่นะครับนี่เท่านิ้วโป้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา test นะครับ แล้วก็มาลุย test กันว่ามันจะตัดได้ไหมเดี๋ยวไปลองกันเลยครับ ทำงานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะพรวนดินนะครับ หรือว่าเอาไปตะกุยดินอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ทำงานได้ถึงสี่แบบห้าแบบเลยนะครับดูการใช้งานทุกคนนะครับ และได้ไปทั้งหมดนี้การจัดส่งถึงบ้านพร้อมสอนวิธีการใช้งานนะครับ นี่ได้ไปหมดเลยตัวนี้นะครับเป็นรถตัดหญ้าบังคับวิทยุเครื่องยนต์ดีเซลนะ ตัวนี้ให้เครื่องยนต์มา สิบหก แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดแล้วก็กำลังเยอะมากๆ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเพลายอยนะครับ มาดูหน้าตากันนี่ตัวนี้เนี่ยจะตัดในเรื่องของระบบการใช้สายพานไปเลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีระบบสายพานเข้ามายุ่งเกี่ยวเลยนะครับ จะเป็นนะครับระบบเครื่องจักรใหญ่เลยเหมือนรถไถเลยนะทุกคนตัวนี้นะครับ ให้มาเป็นเพลายอยนะ ตัวนี้ชนตรงจากเครื่องยนต์มาเป็นปั๊มคลัตช์น้ำมันนะ ตัวนี้นี่ทำงานแบบเหมือนรถไถเลยทุกคนดูดิ เป็นเพลายอยส่งตรงกำลังมาจากเครื่องเห็นปะนี่ส่งตรงมาเลยนี่ครับ แล้วก็มาในชุดใบตัดตัวนี้เลยนะครับ ใบตัดเนี่ยตัวนี้ก็ให้ใบตัดมานะครับ หน้าตัดแปดสิบ แปดสิบเซนนะครับ เป็นใบวายนี่ เป็นหน้าตัดใบวายนะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้นี่แบบนี้เลยนะครับ ปรับลงได้ยันติดพื้นเลยนะทุกคนนะครับ แบบนี้เลย นี่ปรับได้ยันติดพื้นเลยสำหรับท่านที่จะปรับนะครับ ตัดหญ้าสวยงาม ตัดหญ้าหนา ตัดหญ้ารกนะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ สำหรับตัวนะครับมอเตอร์เดินหน้าถอยหลังนะ ตัวนี้ให้มานะครับ อยู่ที่นะครับมอเตอร์คู่นะ ตัวนี้มอเตอร์แปดร้อยวัตต์นะครับทุกคนนะครับ เป็นมอเตอร์แปดร้อยวัตต์สองตัวนะ แล้วตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ มอเตอร์ brushless เนี่ยจะไม่มีระบบแปลงถ่านนะครับ จะเป็นนะครับมอเตอร์ที่สามารถส่งกำลังได้ดีกว่ามอเตอร์ระบบนะครับถ่านนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ แล้วก็ตัวของอ่าเขาเรียกว่าอะไรกรอบด้านนอกของมันนะครับ ตัวเนี้ยมันจะมีพัดลมระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็ มีในเรื่องของตัวกรอบเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ จะระบายความร้อนได้ดีกว่าโครงเหล็กนะครับ ถ้ามองใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ใช้ไปชาร์จไปนะครับเราไม่ต้องชาร์จนะครับใช้ไปเนี่ยชาร์จไปเลยนะครับตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาสี่ก้อนนะครับสิบสองโวลต์สี่ก้อนเลยให้แบตมาเยอะมากๆนะครับแล้วก็ระบบการตัดเนี่ยตัวนี้ต้องบอกได้ว่าตัดได้นะครับแข็งแรงและดีจริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง test นะครับแล้วก็ ลองรีวิวลองใช้งานกันนะครับว่าตัวนี้จะใช้งานได้ดีแค่ไหนนะแต่ผมมองว่ามันน่าใช้มากๆนะครับเพราะว่าใช้งานได้สองระบบนะครับเป็นตัดหญ้าใบวายแบบนี้นะใช้งานแบบลุยๆเลยกับระบบพรวนดินนะครับมีแถมให้สองชุดเลยนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาลองทั้งสองอย่างเลยว่าตัดหญ้าเป็นแบบไหนแล้วก็พรวนดินเป็นแบบไหนครับ และความสามารถพิเศษนะครับสำหรับเจ้าตัวรถตัดหญ้าใบวายบังคับวิทยุคันนี้นะตัวนี้สามารถล็อกความเร็วได้นะครับโดยที่เราแค่บังคับทิศทางมันเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะแค่นี้หมดแล้วนะ ไปแล้ว แบบนี้เลย คือมันโอเวอร์ไปอะซึ่งเราไม่ได้น่าจะใช้จริงขนาดนี้อันนี้ทดลองแบบโหดมากทุกคนนี่ดู ตอไม้รากไม้เนี่ยดู โคตรใหญ่ทุกคนนี่ใหญ่มากนี่ สองนิ้วนี่โคตรใหญ่ทุกคนมันตัดไปได้นะครับแบบสบายๆนะและที่สำคัญนะตัวนี้นะมันจะผ่านไปไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีมอเตอร์นะครับแปดร้อยวัตต์นะอันนี้สำหรับการพรวนดินนะครับก็จะพรวนมันพรวนได้แรงมากๆดูข้างๆได้เลยนะครับเนี่ยเข้าลึกมากๆ ดินซุยเลยแหละทุกคนเนี่ยแบบเนี้ย พร้อมที่จะทำการนะครับ ปลูกผักหรือว่าทำสวนอะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยสบายเลยนะครับเราไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องใช้จอบหลายนะครับไม่ว่าจะเอาไปตัดหญ้านะครับเอาไปพรวนดินนะครับหรือว่าเอาไปตะกุยดินอะไรต่างๆเนี่ยตัวเนี้ยทำงานได้ถึงสี่แบบห้าแบบเลยนะครับเราแถมอุปกรณ์ให้นะครับแล้วก็พร้อมสอนนะครับพร้อมดูแลนะครับตัวนี้
ทำงานได้หลาก
ท่านที่มองหาอยู่นะครับหรือว่ากำลังคิดอยู่ตัวนี้ไม่ต้องตัดสินใจยากเลยวันนี้ตัดสินใจได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่า
และได้ไปทั้งหมดนี้ในราคา
เจ้า
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทพร้อมบริการจัดส่งถึงบ้านพร้อมสอนวิธีการใช้งานนะครับนี่ได้ไปหมดเลยนะครับใบตัดใบวายใบพวนอะไรต่างๆใบคุยใบกบ ชุดบังอะไรแบบนี้นะตัวนี้ได้ไปแบบแบบครบเลยนะของแถมอันนี้คือแถมให้ฟรีนะตรงหน้านี้แถมให้ฟรีนะ แถมให้ฟรีทั้งหมดเลยในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับมีบริการนะครับส่งถึงบ้านนะครับแล้วก็สอนวิธีการใช้งานให้ครบเลยนะสำหรับท่านที่ตัดสินใจอยู่นะวันนี้โคตรจะคุ้มนะครับแล้วก็สเปคนี้ต้องบอกได้ว่าทั่วไปเนี่ยขายไม่ต่ำกว่า สองแสน ทุกคนนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นนะท่านที่เห็นคลิปนี้อยู่นะครับสนใจรถตัดหญ้าใบวายศึกษาดูอยู่นะครับตัดสินใจได้ง่ายๆเลยวันนี้ครับรถตัดหญ้าใบวายพร้อมพรวนดินนะครับใบชุดของแถมแรงต่างเยอะมากนะแบบนี้เลยโคตรจะคุ้มในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับหรือว่าทักเข้ามาในเพจก็ได้ครับวันนี้ร้านแฉ่งการเกษตรลาไปก่อนครับสวัสดีครับ